สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเช่นเคยนะคะ วันนี้มาเจอกันนะคะ กับบรรยากาศบนท้องถนนเหมือนเดิมนะคะ เรายังคงอยู่กันที่ที่ประเทศ Mexico วันนี้เราขับรถจากโรงแรมที่พักนะคะ ไปยังอีกเมืองหนึ่งชื่อว่าเมืองมัสมิลานะคะ แล้วก็ใช้เวลาขับรถประมาณ สิบห้า นาทีนะคะ เพราะว่าอยู่ใกล้กับโรงแรมที่พัก หลังจากทำธุระเสร็จที่เมืองนี้นะคะ เราก็จะขับรถเดินทางกลับไปยังซิวดากุสมันนะคะ แล้วก็ถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะคะ คิดว่าอาทิตย์หน้าจะไปเที่ยวชายทะเลที่โคลิมา แล้วเดี๋ยวจะถ่ายคลิปวิดีโอบรรยากาศชายทะเลที่ประเทศ Mexico มาให้ทุกคนได้ชมกันนะคะ เมืองมาซามิลานะคะ เป็นเมืองเล็กๆนะคะ แล้วก็สถานที่ตั้งของเมืองนี้นะคะ ก็จะอยู่ที่สูงนะคะ ก็คือเหนือระดับน้ำทะเลค่อนข้างสูงนะคะ อากาศที่นี่ก็ค่อนข้างหนาวนิดนึงนะคะ ถึงแล้วนะคะ เพื่อนๆจะเห็นป้ายเขียนบอกชื่อเมืองนะคะ มาซามิลา ที่นี่ก็จะมีนักท่องเที่ยวนะคะ มาแวะเวียนมาเที่ยวกันค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรนะคะ แต่ว่าช่วงหลังๆมาเนื่องด้วยสถานการณ์โควิดนะคะ ก็ได้รับผลกระทบเหมือนกับเช่นทุกๆที่นะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนะคะ อย่าลืมกด subscribe ช่องนี้ด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวจะนำคลิปวิดีโอสำหรับ road trip ในการเที่ยว Mexico ครั้งนี้นะคะ มาให้ทุกคนได้ชมกันอีกในคลิปวิดีโอหน้านะคะ สำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีทุกคนค่ะ